ทีเนี้ยเงินแดงราคาแพงขึ้นแน่
เอาผมได้ละ
พี่บ๊อบว่าไหมเงินแดงแพงแน่นอน ไม่มีอะไรเลยโล่งโจ้ง
อ้าวกดไม่ทัน
โล่งโจ้ง
เอ้ยกูกำลังจะตาย
ฮะ ตายได้ไงพี่
กำลังจะตายกูไม่กูกำลังต้องอาบน้ำ
ตายได้ไง เอ้า สลบเหรอพี่
ใช่กำลังจะสลบอ่ะ
งั้นก็ฟังก่อนดิ แต่พี่ไม่รีโหลดมาโอ้ก่อนมาพี่ไม่เตรียมพร้อมเลย
ขอโทษครับพี่ กูยื้ออยู่กูยื้ออยู่
ต้องพาพี่บ๊อบไปรีโหลดกันอะ
อาบน้ำอ่ะ
พี่บ๊อบไม่เตรียมพร้อมเลยดูดิ โซวันดี
อืม เขามาจอดเร็วตรงนี้แล้วเขาไปยังไงอะเพื่อนเหรอ
บอสหมดก็ส่งไปกี่ลูกน่ะ
ไทยแม่ง
15 15
ว่ายน้ำกลับเลย
ไปเรือมั้ยไปเรือ
ปะกลับฝั่งกันขับให้หน่อยพันยาอยู่ ใครอะ
ไปอะ
เอาไปเถอะกลับฝั่ง
เอาวะพี่เอาวะ
ไม่นะไม่มันเพิ่งมาไม่มีอะไรหรอกไปเถอะ
ปั๊ม อ๋อ
ไม่เหอะดู เลือดไม่ลดนะโถผมคำนวณไว้หมดแล้ว มีสบู่ไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เฮีย เฮีย กำลังจะตุย
โคตรบูดอะ
เฮีย
อันนี้คือปั๊มยาสู้เหรอ
ใช่
โคตรบูดอะฟอร์ด
ก็เลยก็ปรับยาสู้ชีวิต โคตรบูดอะแหลกอะ โอ้ยชน
ไม่โทษ เอ้ยมีสบู่อยู่มีสบู่อยู่ มีอยู่ขึ้นมาเร็ว ยาปั๊มไหมนะ กิมไม่ให้สามก้อนอ่ะกิมคืนมาละสอง
ค่อยกิบขอไปอาบก่อนจะรอดหรือเปล่า
อาบไหนอ่ะ
อาบลงอาบกระลาดกลางอะ
โหโคตรไกล เลือกใคร
เก็บไปเถอะ จอดทิ้งไปเถอะจอดทิ้งไปเลยช่าง
อยู่ก็จะได้หลบคนอื่นด้วยไง
ไม่ต้องหลบหรอกปล่อยมันเนี่ย เดี๋ยวเขาจอดเรือมาจิ้มได้เลย
ก็ทีมีมารยาทอะไม่ได้เลื้อนแบบพี่อะ พี่หลับเหรอ อ่ะหนูนี่ให้คำให้แล้ว ปั๊มยาบอกนะ ได้จอด
ขับไปเลยขับไปเลยไม่ต้องเบรกขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย จอดแป๊บนึง
โคตรสู้ชีวิตอะ จริงๆกินน้ำเกลือ1,500เสียตังค์น้อยกว่านี้อีก
ขี้เกียจใส่เกราะ เมื่อเราขับอ้อม อืม
โทษได้ไหม อุ้ย อุ้ยกระตุกจริงกระลาดมีไรอะ
พาไปโรงพยาบาลเลยก็ได้
ไม่ก็ลงไปอาบน้ำเลยเป็นไรอะ
คุยแล้ว
จริงๆอ่ะคำนวณไว้เลยเว้ยถ้ามันไม่กระตุกอ่ะผมก็ไม่ตาย
หมอคะพอหมอมาชุบที่ห้องน้ำหน่อยดิเขาลืมอาบน้ำอ่ะ
คนบ้าลืมอาบน้ำตายโอ้ย
แคทขออนุญาตเข้าวอครับ
กระเป๋าได้อะไรครับหมอ
กระเป๋าเลข972ครับ ขอบคุณมากครับ
นิดเดียวอะ
ถอดหมวกกันน็อกให้ด้วยนะคะ หนวดโผล่
จะไม่เธอที่เธอรักที่มันมีวันเสียใจ
ฮ่า
เป็นคนที่มีใจมึงมาใครเนี่ย
ป้า
ครับสวัสดีครับ
ป๊า นอนตายเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ได้อาบน้ำ ไปซื้อ หมอครับซื้อดีเอ็กต่อหน่อยครับ
ถาม
ครับ
หนูถาม
เอากี่อัน
3อันครับเลข776ครับหมอเลขอะไรฮะ
หมอเลข1158
โอนแล้วฮะ
ลดเสียงเพลงแป๊บ
ป้าขออันนึงดิ
หึ มึงซื้อดิ
ป้าขออันนึงไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้กูงก เนี่ยมึงเลขอะไรมึงเลข
1040
อ่ะอยากได้ยาเอาไปฮะเนี่ย
ป้าหาเรื่องให้หนูดิโอ้ย
ก็ยาไง
หนูอยากได้ดีเอ๊ะหนูไม่ได้อยากได้ยาพะหน่อยอ่ะ
อะไรนะอยากได้ผู้ชายโอ้โหนี่เดี๋ยวมึงเป็นคนอย่างนี้ใส่กล้วย
ฮะ ป้ามีปัญหากับรูหูเหรอคะ
ขอโทษทีผมไม่เอามั้ง
529ครับ เดี๋ยวผม
ทำไมห้าวแถวนี้มันเหม็นจังเลยครับ
เขา
ผมได้ยินห้าแถวนี้เหม็นเหม็น
หนูไปล็อกรถหรือยังน่ะรถหายอ่ะนะ ที่ 8หนู
แอกแรกูกล้วยมึงแอกแร
เพื่อนตรงนี้เพื่อนก็ตาย
หมูโดนต่อยป้า
เอ้ยนี่กล้วยกล้วยไปผับกับกูปะ
ไปผับ
เออ
ก็โดนแทงนี่
นี่นี่กูจะพามึงไป ไม่โดนไม่โดน
เอ้า ทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะไป
ค่ะเพื่อนก็ตายเหมือนกัน
ทำไมเขาพันเป็นดีกันแล้วกันวะ ทำอะไร
ขอตังค์ซื้อสบู่ครับ
นี่อยู่นี่
โอ้โอ้เร็วเห็นแล้ว
ไป
แต่บ้านจะไปไหนตรง
ก็ได้
ป้าจะไปตรวจสอบพี่ที่ผับเหรอ
อืม
ไม่ดูหรอก
เหรอ
เมื่อกี้หนูโทรไปหาพี่พีแล้วพี่พีบอกเลี้ยงพี่อุนิดูอะ
เออ
รถพี่พีหรือเปล่า เนี่ย แบบเนี้ยมีอยู่ของคนเดียวในเมืองอ่ะ
ไป ไปกล้วยเดี๋ยวกูพาไป
แทบจะเป็นแก๊งหญิงล้วนอยู่แล้วบ๊าบ้า
อือหือ
แทบจะเป็นแก๊งหญิงล้วนอยู่แล้วอ่ะ ป้าพี่โซอี้เปลี่ยนผมอีกแล้วเหรอ
ธรรมดาสายแฟชั่น
โอ้ my god หนูเจอกี่วันไม่เคยเหมือนกันสักวัน
ได้ค่ะได้ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่วะไปไหนวะ ไม่อยู่
ใจเย็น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 
เข้ามาได้ไงครับเนี่ย
ใครคะ
คุณคือใครครับเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอะพี่
ทำไมผู้จัดการเป็นอย่างเงี้ยคะ
ลงรถอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอะพี่
นี่คุณจะลงหรือจะให้ยิงลงครับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือเอารถโจรมาคุณ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจรหนีแล้วโจรหนีแล้วโจรหนีแล้ว
คนสวยคนสวยลงมาลงมามาลงมาเชื่อผม
เฮ้ยกดผิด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 
ลงดีๆครับ
ถามแม่งฟักอาวุธใส่กูไอ้สัส แทงซะไอ้เหี้ย
อยู่ไม่ใครอยู่ในวอลป่ะครับ
ตังค์ไม่เป็น 130,000เลยไอ้เหี้ย
ครับอยู่ครับจะไปต่อไหมครับ
ปล้นมาดิวะไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบอยู่กับพี่บ๊อบปะ
ว่าไงว่าไง
130,000 เลยเหรอ
เออพี่ไปต่อไหมพี่
ไปไหน
อยู่กับป้าอยู่กับป้า
ไม่ไม่กูยังไม่ไปกูไม่ไป กูตามล่าโลกกูอยู่ลูกกูเข้าผับแป๊บนึง
ฮะ ว่าไงพี่ตะโก้ อยู่กับป้าพี่มีอะไร
ไม่อยากปล้นเดี๋ยวหาว่าปล้นแบบไม่พูด
อยู่ไหนอยู่โรงพยาบาล
จะได้ใบอีก
พี่เจโดนตีที่ไหน จะให้ใครไปช่วย เมื่อกี้พี่เจโดนตีเหรอแสดงว่าพี่เจปลอมตัวอยู่ผับเหรอ เขาโดนคืออะไร โดนลาก เขาโดนลากได้ไงอ่ะ น่ะรถพี่ ป้ารถพี่เจ สีชมพูนั่นน่ะ ในโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่อยู่หรอก
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ข้างรถน่ะ เห็นเปล่า
ไหนวะอ๋อ
ป๊าป๊า
ไปไหนมา
หนูไม่ได้เข้าไป
ไปไหนมา
หนูสาบานได้หนูเอาพี่อูนี่ไปหาลุงเอลรอนหน้าพาวหนูไม่ได้เข้าไปเลย
รอไม่ได้เข้าไปเลย
ใช่หนูพูดจริงๆหนูไม่ได้เข้าไปเลยหนูมีพี่สาวด้วยแต่ตอนนี้พี่สาวหนูหายไปแล้ว
เอ้าทำไมมันมีคนส่งรูปมาให้ป้าเนี่ยว่าเราเดินเข้าผับไปอ่ะ
ไม่หนูวิ่งหนีโจรพี่มาหาป๊า
วิ่งหนีอะไรสภาพเดินอยู่นะ
เอาโอเคอยู่สอนอใช่ไหมเดี๋ยวไปหา หนูไม่ได้เข้าไปเลยหนูอยู่ข้างหน้าแล้วไม่มีโจรเรียกหนูมาแล้วเขาก็บอกว่ามีคนเรียกครับมีคนเรียกครับหนูวิ่งไปข้างๆผับแล้วเขาก็บอกให้หนูนั่งลงพอหนูนั่งลงเสร็จปุ๊บ เอ้ยหนูยังไม่ได้นั่งลงนี่หนูบอกเขาว่าหนูกลัวใครทำอะไรหนูเลยหนูก็เลยวิ่งเข้ามาแล้วหนูก็วิ่งหาคนช่วยหนูก็เลยเอาเท้าเหยียบเข้าไปในผับนิดเดียวแต่หนูไม่ได้เข้าไปโซนข้างใน
ใช่หรอ
หนูไม่ได้เล่นเพลงด้วยซ้ำใช่ครับ
เนี่ยรูปภาพมาถึงโซนข้างในเลยเนี่ย
ใช่พี่หรือเปล่าไม่ใช่หนูอ่ะหนูมีโจรเรียกหนูอยู่ข้างหน้าจริงๆ
เอ้ยแฟชั่นเราครบเลยนะตามรูปเป๊ะเลย
ก็แฟชั่นหนูกับไอพีมันเหมือนกันน่ะ
รอ
ใช่
พี่พีรับจบ
ผมยืนครับยาอยู่
มันเหมือนกันจริงเหรอไหนลองดูดิ
ครับยา
เนี่ยเดี๋ยวไปหาพีพีในสอนอไหมเอ็มพีมันอยู่กับโจรในสอนอ
เอาไปไป
ไปด้วย
เอาแล้วรถเราอ่ะ
ตายสองสาม
มันบ้าค่ะหนูมันล็อกก่อน
มาควรจะลงรถแล้ว